สมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกสมาคม นางมยุรีฐานานุศักดิ์ อุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานชมรมจักรยาน และนักปั่นจักรยาน ในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน เยาวชน และผู้สนใจ ดูแลสุขภาพ หันมาออกกำลังกาย ด้วยการปั่นจักรยาน สนับสนุนพัฒนาเผยแพร่ และดำเนินกิจกรรมกีฬาจักรยานในจังหวัดอุบลราชธานี ตามข้อบังคับและกติกาของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมถึงพัฒนาการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานของจังหวัดอุบลราชธานี ในระดับต่างๆให้มีมาตรฐานทั้งประเภทสมัครเล่น ประเภทกึ่งอาชีพ และกีฬาเพื่อมวลชน ให้สมกับคำขวัญของสมาคมคือ ปั่นด้วยใจไปด้วยกัน สานสัมพันธ์ สามัคคี
ดิฉันมยุรีฐานานุศักดิ์นะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่มีมา นานหลายปีแล้วก็คืออุปนายก สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่ง ดิฉันได้รับเชิญให้มาเป็นนายกของสมาคมนะคะ มีสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้ของพวกเราเนี่ยจะสามารถทำให้กีฬาจักรยานของพวกเราได้เติบโต มีการแข่งขัน มีทัวร์นาเมนต์ มีอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายในจังหวัดอุบลนะคะ ซึ่งพวกเรากลุ่มคณะกรรมการบริหารแล้วก็ชมรมต่างๆได้พูดคุยกันแล้วว่ายังไงพวกเราก็จะพยายามทำให้กีฬาจักรยานในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ ได้เติบโตแข็งแรง แล้วก็มีความมั่นคงต่อไป
สวัสดีครับผมนายธนาคมกองเพียรอุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานอุบลนะครับ อยากจะเชิญชวนนักปั่นทุกท่านนะครับทุกชมรมทุกเครือข่ายได้มาสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมเพื่อจะมีประสงค์ในการมารวมตัวกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่สังคมนะครับมาร่วมกันปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพขอให้เชิญชวนทุกท่านได้มาทำงานร่วมกันนะครับเมื่อก่อนนั้นเราอยู่กันเป็นชมรมมีมากมายครับนักปั่นหมดจังหวัดมีเยอะชมรมเราก็ต่างคนต่างอยู่แต่ไม่มีจุดศูนย์กลางนะครับเดือนมกราคมหกห้าที่ผ่านมานี้เราก็ตั้งสมาคมเสร็จสิ้นไป นะครับเราได้มีกรรมการสมาคมมีคณะกรรมการบริหารเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการทำงานแต่ว่าไม่ใช่ว่ากรรมการเพียงสิบกว่าคนเนี่ยจะทำงาน สำเร็จผลไปทำไม่ได้ครับจะต้องอาศัยสมาชิกหลายเครือข่ายทุกคนมาร่วมกันทำงานครับด้วยความ รักความสามัคคีครับ
ผมพันตำรวจเอกปรัชญาคงสกุลครับอุปนายกคนที่สองสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีการที่เป็นชมรม กีฬาจักรยานเนี่ย เวลาจะทำกิจกรรมที่เป็นทางการ ทำได้ยากอดีตที่เคยรับราชการก็มีโอกาสได้มาช่วยเหลือชมรมเครือข่าย ชมรมจักรยานต่างๆในการจัดการแข่งขันชมรมกีฬาจักรยานในจังหวัดอุบลมีอยู่จำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ชมรมประมาณนี้นะครับมีเกือบทุกอำเภอไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยก็ต่างฝ่ายต่างทำงาน สำหรับสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยนะครับจัดตั้งกันมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการ รวมกลุ่มชมรมต่างๆมาในการ ทำงานทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาจักรยาน ระดับประเทศ ระดับภูมิภาคหรือแม้กระทั่ง อาจจะถึงขั้นระหว่างประเทศได้ประเทศเพื่อนบ้านเราขณะเดียวกันก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชมรมกีฬาจักรยานต่างๆในเขตจังหวัดอุบลนะครับของเรา มาสมัครเป็นสมาชิก สมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีของเราตอนนี้ที่ตั้ง สมาคมกีฬาจักรยานชั่วคราวนะครับก็คืออยู่ที่ร้านวารินไบค์ นะครับอยู่ตรงแยก โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติอำเภอวารินชำราบนะครับ ใช้เป็นสถานที่ ตั้งสมาคมชั่วคราวก่อนเนื่องจาก เริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่มีสถานที่ที่ถาวร ใช้อาคารทำการชั่วคราวก่อน
ก็ขอเชิญชวนท่านสมาชิกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมเป็นกลุ่มจักรยานต่างๆนะครับเชิญมาร่วมสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมชมรมจักรยานจังหวัดอุบลเรานะครับก็ขอเชิญชวนเลยนะครับทุกๆท่านนะครับเชิญชวนนะครับทุกกลุ่มทุกชมรมเลยนะครับ
สวัสดีครับก็ขอเชิญชวนสมาชิกนักปั่นนะครับทุกท่านนะครับทุกชมรมนะครับมาสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าของจังหวัดอุบลของเราครับ
ณโอกาสนี้นะคะยังไงดิฉันก็อยากจะเชิญชวนนะคะนักปั่นนะคะที่ทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นที่ปั่นกันอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดอุบลราชธานีของพวกเรานะคะเพื่อที่พวกเราจะมาร่วมกันพัฒนาและก็ส่งเสริมกีฬาจักรยานให้แข็งแกร่งแล้วก็มีความยั่งยืนตลอดไปสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีของพวกเราค่ะขอบคุณมากนะคะ